สวัสดีค่ะผู้เรียนทุกท่านในบทนี้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องของทักษะการคิดเชิงวิพากษ์ที่สำคัญต่อการเป็นพลเมืองดิจิทัลค่ะ ทุกคนก็คงจะทราบดีว่าในโลกดิจิทัลในวันนี้นะคะเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยรับรู้เข้าถึงข้อมูลข่าวสารและความคิดเห็นนับไม่ถ้วนในทุกวินาทีเลยค่ะ แต่ในความหลากหลายนั้นนะคะไม่ใช่ว่าทุกข้อมูลนั้นจะถูกต้องหรือมีเจตนาที่ดีต่อสังคมพลเมืองดิจิทัลที่แท้จริงเนี่ยจึงต้องไม่เพียงแค่รู้เท่าทันเทคโนโลยีเท่านั้นนะคะแต่ต้องคิดเป็นแล้วก็กลั่นกรองเป็นด้วยค่ะจากการคิดเชิงวิพากษ์คือความสามารถในการตั้งคำถามวิเคราะห์เหตุผลและแยกแยะข้อเท็จจริงจากความคิดเห็นค่ะเมื่อเราฝึกทักษะการคิดเชิงวิพากษ์ได้ดีเราจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกออนไลน์ได้อย่างปลอดภัยการคิดเชิงวิพากษ์จึงเป็นหัวใจสำคัญของการอยู่ร่วมกันในสังคมดิจิทัลอย่างมีสติและรับผิดชอบ การคิดเชิงวิพากษ์ไม่ใช่แค่ทักษะที่จะช่วยคิดทางวิชาการเท่านั้นนะคะแต่ก็คือทักษะชีวิตที่จะช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างรอบคอบในทุกๆเรื่องการฝึกคิดวิเคราะห์จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะเรียนรู้วิธีการตั้งคำถามมองปัญหาอย่างมีระบบและประยุกต์ใช้ในสถานการณ์จริงได้อย่างเหมาะสมค่ะเช่นในการวางแผนทางการเงินนะคะโดยเฉพาะการเงินส่วนตัวของเราการคิดวิเคราะห์ช่วยให้เราประเมินรายรับรายจ่ายมองเห็นความเสี่ยงและวางเป้าหมายที่เป็นไปได้หรือเมื่อเราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางต่างๆการคิดเชิงวิพากษ์ก็จะช่วยให้เรารู้เท่าทันโฆษณาเข้าใจส่วนผสมและไม่ตกเป็นเหยื่อของการตลาดค่ะ ในอีกด้านหนึ่งนะคะทักษะนี้ยังช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์เพราะการมองหลายมุมทำให้เราเกิดแนวทางใหม่ๆในการแก้ปัญหาและที่สำคัญเมื่อเรานำไปใช้ในการทำงานเพื่อชุมชนและท้องถิ่นเราจะสามารถวิเคราะห์ปัญหาร่วมคิดหาทางออกและสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกได้อย่างจริงจังค่ะ ทักษะการคิดเชิงวิพากษ์จึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยค่ะทุกคนแต่คือเครื่องมือสำคัญของการเป็นพลเมืองดิจิทัลนะคะที่มีความรับผิดชอบต่อชีวิตและสังคมวันนี้เราจะได้เรียนรู้แนวทางการฝึกฝนและเห็นว่าการคิดอย่างมีเหตุผลสามารถทำให้ชีวิตเราฉลาดขึ้นรอบคอบขึ้นและมีคุณค่ามากขึ้นได้อย่างไรค่ะ
ค่ะ เราอยู่ในโลกยุคใหม่คือยุคดิจิทัล เราคงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าถ้าเรานับ แปด ชั่วโมงที่เราตื่นขึ้นมาค่ะ เราจะเห็นว่าเราอ่ะจะมี ต้องจับมือถือ และกลายเป็นมือถือนี่เป็นปัจจัยที่ห้า ทีนี้การดูมือถือไปเรื่อยๆ มันสร้างการรับรู้ของเรา ผ่าน ความคิดใช่ไหมคะ ดังนั้นน่ะอาจารย์เลยอยากให้เราอ่ะได้เข้าใจว่าจริงๆจากการทดลองวิจัยของ professor ท่านหนึ่งคือ professor Daniel Kahneman ที่ท่านได้รางวัลโนเบลของทางด้านสาขาเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะคะ แต่ว่าจริงๆต้นกำเนิด รายวิชาของท่านก็คือสายจิตวิทยา เราก็มีเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมแนวใหม่ที่ค้นพบว่า ระบบคิดของมนุษย์เราอ่ะมีสองระบบ มันจึงจะไปเชื่อมโยงกับมือถือที่เราจับได้ยังไงนะคะ เราจะได้เข้าใจเลยว่า professor ท่านก็เลยบอกไว้ว่าระบบคิดของมนุษย์เนี่ยมีทั้งหมดสองระบบ ระบบที่เราใช้ส่วนใหญ่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเป็นระบบคิดที่เรียกว่าระบบหนึ่ง เป็นระบบที่ รับรู้เร็ว ตัดสินใจเร็ว ทุกอย่างจะเร็วไปหมดและมนุษย์ก็มักจะชอบใช้ระบบคิดหนึ่งอันเนื่องมาจากระบบคิดหนึ่งเนี่ยมันทำให้ตัดสินใจได้ง่ายและเร็วและเปลืองพลังงานที่น้อยมากนะคะ ในขณะที่ระบบคิดสองที่ professor ท่านได้วิจัยและค้นพบว่ามันเป็นระบบคิดที่ใช้เวลานาน นะคะเป็นระบบคิดที่ต้องใช้เหตุและผลในการ กลั่นกรองนะคะเนี่ยทั้งระบบคิดหนึ่งและระบบคิดสองเนี่ย ถ้านักศึกษาได้เข้าใจว่าอ๋อภายใต้สมองของเราซึ่งนักเศรษฐศาสตร์ก็ไปเชื่อมโยงกับสายทางสมองด้วยนะคะว่าเอ้ยระบบคิดหนึ่งที่ใช้อารมณ์และเหตุผลน้อยนะคะเนื่องจากมันจะได้เปลืองพลังงานน้อยเนื่องจากข้อมูลเรามันถาโถมเข้ามาเนี่ยมนุษย์ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ระบบคิดหนึ่งเนี่ยมันจะไปสัมพันธ์กับสมองส่วนข้างหลังอะมิกดานะคะซึ่งมันจะทำให้ตื่นตัวไว ตัวนี้นะคะมันจะเป็นสมองส่วนที่เป็นสัญชาตญาณของเราอะค่ะเจออะไรปุ๊บเราก็ตัดสินใจเพราะฉะนั้นการตัดสินใจของเราด้วยระบบคิดหนึ่งเนี่ยมันจะเอ็นเอียงแล้วก็มีอคตินะคะแต่ถ้าเราตัดสินใจด้วยระบบคิดสองเนี่ยเราจะมีเหตุผลมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยเวลาพวกเรานะคะรับข่าวสารผ่านมือถือดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเราจะมักจะใช้ระบบคิดหนึ่งค่ะเพราะว่าเราจะมีอคติอยู่แล้วว่าจะเขี่ยเฉพาะสิ่งที่เราชอบนะคะดังนั้นการรับข่าวสารสิ่งที่อาจารย์อยากให้พวกเรามีคืออะไรคะ เราอาจจะต้องฝึก ให้รู้เท่าทันสื่อโดยการฝึกใช้ระบบคิดสอง และก็ต้องเข้าใจว่าเราอ่ะจะถูกเทไปที่ระบบคิดหนึ่งคือไม่มีเหตุผลเท่าไหร่หรอกชอบอะไรมีอคติอะไรเราก็จะเขี่ยมือถือดูแต่เรื่องนั้นซ้ำเดิมซ้ำเดิมทำให้นักศึกษาเนี่ยมีการเอ็นเอียงไปจากข้อมูลที่เป็นจริง นะคะดังนั้นเราจะเห็นแล้วเราจะมีการคิดวิเคราะห์ได้ยังไงเราก็จะต้องเข้าใจระบบคิดหนึ่งระบบคิดสองแบบที่อาจารย์บอก ทีนี้วิธีการฝึกให้เรามีการรู้เท่าทันสื่อด้วยการใช้ระบบคิดสองก็ง่ายมากเราก็เตือนตัวเองค่ะ เรามันมีในทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์เรียกว่า nudge theory เนี่ยเราก็จะเตือนตัวเองโดยอะไรโดยใช้หลักการนี้ค่ะเราจะทำให้ตัวเองอ่ะรู้เท่าทันสื่อก็ใช้ระบบคิดสองโดยการ เขี่ยมือถือไปเราเข้าใจละเราจะใช้ระบบคิดสองในการดูแลตัวเองเช่นถ้าเขี่ยมือถือไปรู้สึกชอบในสิ่งที่ รู้สึกชอบในสิ่งที่อยากจะได้อ้าว หยุดหยุดคิดสักนิดหนึ่งนะคะหยุดคิดสักนิดหนึ่งแล้วก็ปุ๊บสักนิดหนึ่งแล้วก็อ๋อตัดสินใจซื้อไม่ซื้อด้วยเหตุผลนั่นคือใช้ระบบคิดสองแต่ถ้าใช้ระบบคิดหนึ่งชอบปุ๊บเขี่ยเลยแล้วกดเลยเช่นการซื้อของอันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างในฐานะที่ถ้าเราเป็นผู้บริโภค แต่ถ้าเราในฐานะที่เป็นผู้บริโภคและเราสื่อข่าวดูข่าวสารไปแล้วเราใช้ระบบคิดหนึ่งมีอคติเอ็นเอียงที่เขาวางข่าว ไว้ให้เราเงี้ยเรากดไปเราแชร์ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องขึ้นมาเห็นไหมคะเพราะนั้นก่อนแชร์เช่นกันในฐานะที่เราจะรู้เท่าทันสื่อได้อะค่ะเราก็ต้องใช้ระบบคิดสองถ้านักศึกษาเข้าใจละโอ๊ยระบบคิดสองมันเป็นระบบคิดที่ขี้เกียจระบบคิดที่ต้องใช้เวลาในการมีเหตุผลเราก็รู้เลยเราต้องกลับมาอยู่ที่ระบบคิดสองค่ะ หายใจลึกๆสักทีหนึ่ง ปุ๊บแล้วก็ค่อยอ่านเพราะนั้นการจะมีระบบคิดสองในการแชร์ข่าวสารในฐานะผู้บริโภคในการแชร์ข่าวสารต่อไปก็ต้องดูแหล่งที่มาของข้อมูลว่าแหล่งที่มาของข้อมูลนั้นน่ะ มันน่าเชื่อถือที่จะทำให้นักศึกษาได้แชร์หรือเปล่าเนี่ยเป็นเป็นลักษณะที่นักศึกษาได้ฝึกที่จะใช้ระบบคิดสองเพื่อมาแชร์ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องเพราะมันมีผลต่อสาธารณะถ้าเราแชร์สิ่งที่ผิดไปเรื่อยๆด้วยการใช้ระบบคิดหนึ่งเราก็จะทำไม่ดีกับ ทางสาธารณะเราจะแชร์สิ่งที่ไม่ถูกต้องไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะนั้นสำคัญนะคะถ้าเราเข้าใจระบบคิดในสมองของเราแล้วเนี่ยว่ามันมีระบบคิดหนึ่งระบบคิดสองนักศึกษาเพียงตระหนักว่าตัวเองควรจะใช้ระบบคิดสองไม่ว่าจะในฐานะผู้บริโภคบริโภคสินค้าและบริการหรือไม่ว่าจะฐานะในการดูข่าวสารแล้วแชร์ข้อมูลสำคัญที่จะฝึกระบบคิดสองได้ก็คือ ฉุกคิดสักนิดฉุกคิดสักนิด นะคะตั้งสติสักนิดก่อนแชร์ ยิ่งถ้าแชร์ข้อมูลอาจารย์ขอย้ำว่าก็จะต้องดูแหล่งที่มาของข้อมูลว่ามันเป็นแหล่งที่มาที่น่าเชื่อถือหรือไม่ เท่านี้นักศึกษาก็จะได้ใช้วิธีคิดของตัวเองในการตัดสินใจในการบริโภคข้อมูลข่าวสารได้ถูกต้องได้ดียิ่งขึ้นและเป็นประโยชน์กับตัวเองมากขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะครับ ผมว่าคนส่วนใหญ่จะมองว่าเป็นความคิดที่ดูแปลกแตกต่างไม่ซ้ำ แต่ถ้าจะพูดถึงกระบวนการเกิดความคิดสร้างสรรค์เนี่ยที่จะอธิบายให้เห็นภาพเลยเนี่ยมันค่อนข้างจะยากนะครับ แต่ผมอยากมีไอเดียมาแชร์ก็คือผมได้มีโอกาสไปฟัง เท็ดทอล์กของพี่วินัยฉายลักษณ์พงศ์ เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แกพูดถึงกระบวนการเกิดของความคิดสร้างสรรค์ไว้อย่างน่าสนใจมาก มันเป็น สิบสอง นาที ที่ทำให้เราว้าวอะครับ ขออนุญาตสรุปสั้นๆให้ฟังแบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วแกบอกว่าไอ้ตัวความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันเหมือนกับการเกิดของมนุษย์เราอะครับ ประกอบไปด้วยสเปิร์มกับไข่ แกบอกว่าสเปิร์มเนี่ยเปรียบเสมือนกลุ่มก้อนของความคิดไร้สาระ แล้วทำไมต้องเป็นความคิดไร้สาระ เพราะว่าความคิดไร้สาระมันจะเป็นความคิดที่มันไม่ซ้ำใคร เป็นความคิดที่มันดูเป็นเฉพาะตัว แล้วเมื่อใดก็ตามกลุ่มก้อนของความคิดไร้สาระนี่มันเยอะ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 ขึ้นมาเนี่ยครับ เขาเรียกว่ามันคือชื่อเล่นของคำว่าจินตนาการ ตัวความคิดไร้สาระอย่างเดียวเนี่ยมันไม่สามารถเกิดความคิดสร้างสรรค์ได้ครับ มันจะต้องมีแม่ ไอ้ตัวแม่ของความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเขาเรียกว่าปัญหาครับ ฉะนั้นเมื่อใดก็ตามถ้า ความคิดไร้สาระ หนึ่ง จำนวนหนึ่งมันสามารถมองเห็น ปัญหาเป็นโอกาส แล้วมันก็เอาโอกาสนั้นเนี่ยไปแก้ไขปัญหาได้ ไอ้กระบวนการนั้นนะครับ มันคือกระบวนการเกิดความคิดสร้างสรรค์ ผมก็เลยมานั่งตกผลึกว่า อ๋อ จริงๆแล้ว การที่มันจะทำให้ความคิดสร้างสรรค์มันไม่เกิดเนี่ย มันอยู่ที่ความกลัวครับ หนึ่ง เรากลัว ที่จะถูกมองว่ามีความคิดแบบไร้สาระ สอง ก็คือเรากลัวที่จะเจอหรือเผชิญกับปัญหา ในกระบวนการความกลัวเนี่ยครับ มันทำให้ไม่เกิดความคิดสร้างสรรค์ ฉะนั้น ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ เราต้องไม่กลัวกับการที่จะเป็นคนคิดแบบไร้สาระ ครับ